สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้งานเลี้ยงเล็ก ๆ นะครับ ในวัน
คุณแม่บอกเตรียมมาแล้วนะพ่อ
เออ ไป
แม่แม่ออกมาเด้อ
วัฒนธรรมบ่เนี่ย
เอาไหม
เออ
กระเทย
ไป
เอาแถวบ้านผมไหมเนี่ย
เต้ไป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 จับสลากบัตรนี่งานเลี้ยงปีใหม่น้อยๆนะครับ งานเลี้ยงปีใหม่ย้อนหลังน้อยๆนะครับสำนักงานหมอลำหนูภารวิเศษศิลป์ครับพี่น้องนะครับวันนี้
กำนันกับสันกับมันอบต
นะครับกินเลี้ยงกันน้อยๆครับย้อนหลัง
สจกับสท
นะครับวันนี้อยู่สำนักงาน
โสทุกับโสเจ
นะครับ ก็เลยพากันมีการกิจกรรม
ค่ะ
นะครับ
เอาเชิญพ่อออสก่อนนะคะ
ปีใหม่ย้อนหลัง
แล้วก็พ่อวุฒิก็ตามด้วยแม่บุ๋มนะคะ
นะครับ อ้าว
อ๋อผู้ใดจับได้ก็ตั้งเปลี่ยนกันหมดโอเค
จับได้ไหม
เอาเริ่ม
เอาพ่อออดก่อน
เลขที่ออก รางวัลที่หนึ่ง
เอาให้ร้อยเป็นเป็นผู้ว่าเออ
เอา
แต่ผมมีแนวเราใจแล้ว
เอา
มาตีเนี้ยไอ้
บอบอดนตรีบอดอก
เน็ตห้าบาท
ดนตรีบอดอกถ่ายคลิปอยู่
รางวัลที่หนึ่งเบอร์
เบอร์สิบเอ็ดของผู้ใดเบอร์สิบเอ็ด
เบอร์สิบเอ็ดของใครคะ
เบอร์ ดูในรายชื่อ ดูในรายชื่อ
อ่า
อ่าเบอร์สิบเอ็ดในรายชื่อดูดูดู
ของน้องหอยโคง
ใช่เหรอ
มามอบให้พ่อฮอตค่ะ
ใครอ่ะ โอ้ วันนี้
หอยโคงนี่ดำๆดีดำๆเงี้ยวๆเคเลียด
วันนี้ทีมคนแก่ทีมคนแก่น้องหอยโขงอ้าวน้องหอยโขงมอบให้พ่อ
อ่า มามอบมามอบค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
นะครับมอบให้ผู้บริหารเรา
กล้องกล้องยุ่น
นะครับอ่าให้คุณพ่อพ่อวัดนะครับพ่อวัดได้ของน้องหอยโข
เย้
งโอเค
ไปลุ้นนะคะว่าได้อะไร
ต่อไปน้องหอยโขงจะเป็นคนจับต่ออ่าหอยโขงจับต่อเลย
หอยโคง
หอยโขงจับออกมาจะได้เบอร์
ของตะวัน
เบอร์ห้าของใครเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าของน้ำปั่นจ้า
น้องน้ำปัน
โอ้ของลูกสาวสร้างไฟ
อ่า
เอ
อ่า
อน้องน้ำปั่นเออช่างไฟส่งเข้าประกวดนะครับ
ใช่
มาทั้งครอบครัวอะไรวันนี้
อ่าน้องน้ำปันจับต่อค่ะ
บักสีเฮ้ยพองไม่ใส่เมียงมาเนี่ยเอาสูงบ่เห็นละบัดเนี่ยน้องน้ำปั่นเบอร์อะไรลูก เบอร์เจ็ดครับ เบอร์เจ็ดของใคร
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด
ของใครเบอร์เจ็ดของใคร
ของพี่นุ่มดี
เอ้
ของนางเอกนุ่มนิ่มค่ะ
ยของพี่นุ่มนิ่มบอกแล้วจ้าของพี่นุ่มนิ่มบอกแล
ได้ก้ระเป๋าแพมเพิร์สนะคะ
ว ว้ายนางเอกนุ่มนิ่มมีอะไร
ไม่บอก
ไม่บอกนะครับ อยู่ในกระเป๋านี่เอง กระเป๋าโดเรมอนนะพี่นุ่มนิ่มมอบให้
นางเอกจับต่อ
น้อง
อย่าเปิดอย่าเปิด
โอ้ยตตตตเปิดเปิด
เบอร์สิบสี่ของใคร
ของใครเบอร์สิบสี่ของใครครับ เอาเมื่อกี้นุ่มนิ่มในของไผ่มีเสียงเพลงก็เลยตัดไปว่ากันอ๋อ น้องพี น้องนิ่มและน้องพีนะครับ น้องพีแล้วก็มาน้องพีจับได้เบอร์อะไรนะ เบอร์สิบสี่ของใคร ไหนอ่ะ
ของขวัญจากใจ
เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เอาดูดีๆ มีของใคร
ของไอ้ทินนั่นแหละ
เพราะฉันก็ไม่ได้เปิด
กับผมมีแต่ซิตี้นั่นแหละ
คือพอเขียนไว้กัน
นี่แหละซิตี้นี่
อ้าวเอาละครับมีปัญหาแล้วครับ
กูนี่ละ
นี่ละมันบ่มี
ใครเขียนฉลากกับเขียนเบอร์ไม่เข้ากันไม่ตรงกันแล้วครับพี่น้องเอ่ย
แมนแมนเบอร์ในระบบสิบสี่น่ะ
สิบสี่คืออะไรอ่ะ
ในในใจเสมอ
ของขวัญนี่ยังก็เป็นอย่างสั่น
ของว่าใจ ปาด
เดี๋ยว
หอมแก้มบอกหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มหอมเลยอย่าเป้า
โอ้
ไอ้ที่เจ้าหอมมันก่อนเอาเอามาจากใจแหมหอม หอมหอมเลย หอมเลยบอ
หอมมาแน่หอมมาแน่สัว
ก้อนสีหอม
หอมกัน
เออพ่นเบอร์สิบสี่อยู่พ่นอ่ะ โอ้ย พี่พี่พี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่อยู่พ่นเห็นแล้วบาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเจอแล้วเบอร์สิบสี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วอ่าเบอร์สิบสี่เจอแล้วครับ
ของหนูเขียนเบอร์สิบเจ็ด
แม่นนี่
ใครเป็นคนจับได้เบอร์สิบสี่อ่ะ
นี่ไง
เอามอบให้กัน
เอามอบให้กัน
ผู้ปรับตำรับเฮียนผู้ปรับตำรับเฮียนรอกันดูดูเนาะ
ไป
โอเค
ของพ่ออุดกับของแม่บุ๋มยังไม่ออกนะคะ
ยังครับยังครับของผู้บริหารเรายังไม่ออกนะครับ
ยังไม่ออกสักคนนะคะพ่ออุดพ่ออุดแม่บุ๋มเบอร์อะไร
เบอร์อะไรครับ
เบอร์สิบหก
เบอร์สิบหก
หนูเข้มฟ้าได้กินกูตา
หนูเข้มหาเบอร์สิบหกอ๋อปาดได้ยาคายา
พี่เข็มเลยตกรางวัลใหญ่เด้อ
ปาดอาหนูเข้มจับต่อลูกอาหนูเข้มจับต่อไปเลย
อ่า
ตอนนี้รางวัลของผู้บริหารเรายังไม่ออก
ของแม่ผมออกแล้ว
อ้าแม่บุ๋มบอกแล้วครับแม่บุ๋มบอกแล้ว
ของใคร ของแม่บุ๋มสิบสาม
อ่า มาแล้วครับแม่บุ๋มมาแล้ว ออกแล้วปาดแม่บุ๋มอีอย่างน้อยอยู่ในกล่องนี่เนาะ
ปา
อย่ามา
ด
อย่ามาคิมเบต้าเด้อ <laughs> เอาต่อไปแม่บุ๋มจับครับแม่บุ๋มจับ
จงไว้ในเด้ออย่าจับบอกของกันเด้อ
อ้าวแม่บุ๋มได้เบอร์
เบอร์แป
เบอร์แปดสุภัตตา
ด
ได้ของสุภัตตาจ้าเบอร์แปดจ้า เอาสุภัตตามามอบให้แม่
ถ่ายรูปมัน
เออ
เจ้าตาคือเขาก็แม่จะตุ๊กตา
สุภัตตาคือเท่ากว่าแม่วะ
เอาย่ายแม่ย่ายย่าย
โอ้ยเอาไปน้องเบิ่งเด้อหลักฐานครับพี่น้องสุภัตตาเท่ากว่าแม่แล้วครับตอนนี้ เอาสุภัตตาจับต่อ
ภาษาได้ของพอวัดได้ไหมโอ้โหได้
สุภัตตาจะได้ของใครเรามาลุ้นกัน
ยกสูงสูงได้สูง
สุภัตตาแกะดูเลยอ่าเบอร์อะไร
ว่าของพี่หนูเล็กจ้า
เบอร์สิว่า
ก็ไม่ได้พักนอนพนันสัว
เฮ้ยบ่ได้มากนอนจะไหน เดี๋ยว
เอาไม่ซะ
ไม่รู้จัก
แม่
มา
ได้หมอนน่ะ
มึงนอนลงไป
ได้หมอนสองใบอะ
เขามีลิ้นสักอยู่
เนี่ยโอ้ได้หมอนสองใบเลยแน่นอน
เขาได้ขนาดได้
อ้าวโนเล็กจะเป็นคนจับต่อไป อ่าโนเล็กจับ
เอากูมาไหนเถอะ
สมกับมึงมักนอนเด้อ
ใบแดงทหารบกผัด
โนเล็กจับออกมาได้เบอร์
ทบสองทบสอง
ในใจเสมอ
ไปตี
เบอ
เบอร์สี่
ร์สี่เอากอฟฟารี่พระเอกกอฟฟารี่ลุกเลยเบอร์สี่
จะเป็นหนีจากกันอะไรเนาะ
อ่า
โจแค่
ไปเลยกอฟฟารี่เจ้า
มีละค่ะ
พระเอกอย่าแตกสาว
กอฟฟารี่อย่าแตกสาว
อือหือ ยังเหลือนะคะของผู้บริหารของเรายังไม่ได้ออกสักคนเลยนะคะ
จ้าจ้ายังเหลือทั้งสองเลย
โอ้ออกของแม่บุ๋มแล้ว
เหลือของพ่อฮัทกับพ่ออูดไง
พ่อออดกับพ่อวุฒิ
อ่า เอาจกต่อกอฟฟารี่
จับต่อ ยกขึ้นต้องสูง
โอ้ยจะยกสูงหลายหน้ามาแทงบ่อาบอยู่อียกของ
เป้าหมายกัน
โอ้ย
อ่า
ได้ในใจเสมอได้ไหม
จะยกสูงหลายน้ำ
ได้ของไอ้ที่ในแม่สิบเจ็ด
จะยกสูงหลายน้ำบ่อาบ
เดี๋ยว
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ได้เบอร์อะไรหญิง
อย่าเมา
เออเอาเออ
กูชื่อว่าเก่ง กูจะเอาของพ่อออด
เอารุ่นเอาของผู้บริหาร
สิบเจ็ด
เลขหนึ่งมาก่อน
ได้ใจเสมอ
เออ
เลขหนึ่งมาก่อน
เอา
สิบเจ็ด
เลขหนึ่งมา
ว่ามันรุ่นยากกว่าโมแต่นอกว่ามันได้แต่นอกห้าเรียกดาบ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าของใครคะ
เอาไม่ได้ถู
เบอร์ห้าเบอร์ห้าไม่น่าใช่แล้วของค่อยเบอร์สอง เบอร์ห้าเบอร์ห้าเอาสูงก่อนไปใส่เนาะเอาสูงก่อนเนาะ
เข้าสู่
เอาอีกแล้วเบอร์ห้าผมมีอีกแล้ว ผู้ใดเห็นฉลากวะเดี๋ยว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 ได้อีหยังก็
บน
ใส่ใส่แนวได้นั่นเดี๋ยวก็ได้ได้อีหยังก็นี่
เล่นของดีนะ
กูลอยลงกระบอกถู
บ่แนวได้ นี่บ่แนวได้
เล่นของดีนะ
เอ็น
โอ้ย
มาเหลวแก้ว
หาแดกดักโอ้ยรุ่นหาว่าสัตว์เบอร์หาได้แล้วที่บัตรนี่ดีใจด้วยคุณได้ถังขยะหนึ่งใบ คุณได้ถังขยะหนึ่งใบ
เอาไปฟาดน้ำติด
เอาคนต่อไปจับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแมนพ่อแมนเบอร์ยังก็เมื่อกี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เบอร์ห้า
เอาจับต่อจับต่อของขวัญเหลืออยู่ห้าอย่าง อ่าเหลืออยู่ห้า
เอามือใส่เอามือใส่เอามือใส่มือใส่มือใส่
จากมาใจพอหมดแล้วพันหนึ่ง
เชียร์ทีรักเชียร์ทีรักเร็ว
ไม่ใช่บุกกับพันหนึ่งค่ะ
นั่นละโต๊ะไปอันนี้สี่จิบเอาได้นั่นละนี่เอากระดาษที่สอง
เบอร์สองของอาจารย์หลอย
เออเบอร์สองมา ของข่อยตัวนี้เบอร์สองนี่
เออ อ่า
ครับ ขอบคุณครับเบอร์สองโซกโซกมันหมานได้เงินกับกระเป๋า อ่ากระเป๋าก็เอาไว้ใส่เงินคือเก่า
เออ เออ
โอเคมาบัด
อาจารย์ร้อยจับต่อค่ะ
สิบสองเลยพ่อ
เอาแกให้พ่อนะ
เรียกตัวพ่ออ่อนพ่อวุฒิแต่พ่อแต่สูว่าได้จังน้ำมูเท่าเลียนเด็ด
เบอร์สามเอาเบอร์สามของพ่อใหญ่ออด
พ่อมาจับ
เอาพ่อมาแล้วพ่อ
พ่อมาจับไหม
บ่เมนอันนี้ของพ่อเลย
เบอร์สามเบอร์สาม
ของพ่อต้องมอบให้ผมแล้วก็จบ เพราะว่าพ่อได้ของไปแล้ว อ่า พ่อได้ของไปแล้วก็คือ อันนี้ให้พ่อมามอบก็คือจบ แล้วก็คนอื่นมาจับ อ่า มอบไหม
มอบก่อน
พ่อมามอบค่ะพ่อ
เอามอบก่อน เออ คุณพ่อต้องมอบให้ผม ขอบคุณครับ
เด็กขึ้นเด็กขึ้นมานะ
ขอบคุณครับ
เด็กหน่อยสู้เดียว
ขอบคุณครับ
มดเล็ดละมัน
เอาต่อไปใครยังไม่จับมาเริ่มนับใหม่ อ่า
ไปตะวัน
เอาพ่อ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 วุฒิมาพ่อวุฒิมา อ่าพ่อวุฒิเริ่มใหม่
ไม่ใช่วันนี้ของไม่ใช่บุ๋มแล้ว
ผู้ใดเพิ่งหมาเนี่ยสองไอ้น้องนี่เด้อ
ชอบให้น้องแม่
บอแมนบอแมนแม่บอแมนเอาเอาจับก่อนพ่อจับก่อนเดี๋ยวผมสิบอกเออจับก่อนอ่าพ่อวุฒิจับก่อนพ่อวุฒิเปิดออกมาพ่อวุฒิจะได้ของใคร เรามารุ้นกันหาเบอร์หก
เบอร์หก
เบอร์หกของใครอะ
บอลลี่บอลลี่
อ่าบอลลี่มาเอาบอลลี่รับจากคุณพ่ออ่ารับจากคุณพ่อ
หลัก
โอเค
เบอร์หกค่ะ เบอร์หก
เอาจังสิ
นั่นแหละ
ชูแบ่งกันว่าไอ้กับน้อง
เอา
กูเชียร์กู
โอเค
ไม่ได้รุ่นเลยนี่
อ่าบอลลี่จับต่อ
เอาบอลลี่จับต่อ
สุดท้ายแล้ว เอา
นี่มันจะสิแมนบัตรเนี่ย
แพ้ถูกแล้ว
เอาแต่ว่าไม่ได้เรียก
ของพ่ออูด
นี่มีเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวตะวันมาดิตะวัน
มีสองอัน
ตะวันมาเนี่ยตะวันเของมาเนี่ย
เดี๋ยวเหลือ
มันเหลือสลากใบเดียว
บอลได้แบ่งกัน
เดี๋ยวบอลสิเดของเบาอุดกับของตาบ้านแดนเนี่ยเอา
อ่าได้ไม่ได้รุ่นเห็นว่าได้รุ่นเห็นว่าเพราะว่าเหลือสองคนสุดท้าย ฉลากเหลือใบเดียวถูกต้อง
ไม่เดี๋ยวแล้วเกิดของมันได้ของตัวเองเหรอทำไง
เอาได้ของตัวเองก็เปลี่ยนเอาสิ
เบอร์สิบสองสิบสองสิบสอง
นั่นเห็นมา
เบอร์สิบสองได้ของพ่ออูด
ได้ของเจ้าของ
เอาอันนี้ได้ของเจ้าของหมอนี่อ่า โอเค จบเก
อ่า
ม ขอบคุณครับ
เอาแต่เรียกตัวลูก.